โอ๊ย
พอดีรีบอะค่ะ ขอซื้อก่อนแล้วกันนะคะ
รีบแค่ไหนอะก็รู้จักมารยาทบ้างนะค่ะช่วยด้วยค่ะโจรขโมยของฉันค่ะช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ขโมยเหรอ เออนี่กระเป๋าคุณป่ะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับยินดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
เชิญครับ
ใช่ญาติที่นายบอกว่าทำงานที่นี่หรือเปล่า
น่าจะเป็นพนักงานที่ทำงานที่นี่อ่ะ
ก็นึกว่าใหญ่โตมาจากไหน ที่แท้ก็เป็นแค่พนักงานบริษัทกระจอกกระจอก
เอ้า ฮัลโหลวะ
ฮัลโหลต้น เออพอดีฉันอยากถามนายเรื่องงานหน่อยอะ
เรื่องงานงานอะไรอ่ะ
คือ ตอนนี้ฉันตกงานน่ะก็เลยกำลังหาสมัครที่ใหม่อยู่อะ เออนายพอจะมีแนะนำบ้างไหม คือฉันเห็นนายตระเวนสมัครไปตั้งหลายที่อะ
อืมตอนนี้มันก็มีนะแล้วฉันก็รอนัดสัมภาษณ์งานอีกที่ไว้ด้วยอ่ะ แต่มีอีกที่นึง ญาติฉันเขาทำงานอยู่ที่นั่น เขาชวนฉันไปสมัครงานที่นั่นอยู่นะ ไปด้วยกันไหมล่ะเห็นบอกว่ามีว่างอยู่ตั้งสองตำแหน่งพอดีเลยอ่ะ
หุยจริงเหรอ เออเอาสิเอาสิ หุยแต่ว่า นายคงได้แน่ๆเลยอะเพราะว่านายมีญาติอยู่ในบริษัทนั้น <laughs> คงใช้เส้นสายไม่ยากหรอก
โอ้ย ฉันก็ไม่ได้สนิทกับญาติคนนั้นมากสักเท่าไหร่หรอก และอีกอย่างนะเขาก็ไม่มีอำนาจที่จะพาใครเข้างานได้ง่ายด้วยอะ แล้วอีกอย่างเธอเรียนก็เก่งคุณสมบัติก็พร้อม น่าจะได้คะแนนสูง มีโอกาสมากกว่าฉันอีก
อืมจริงเหรอ เฮ้ย ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ งั้นฉันสมัครด้วยแล้วกันนะ เออถ้ายังไงฉันรบกวนนายส่งพวกรายละเอียดเว็บไซต์เนี่ยมาให้ฉันทางไลน์หน่อยนะ
ได้เลยนั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
โอเค ขอบคุณมากจ้า
โอเคครับ ดู TikTok ดีกว่า โอ้โหพี่แตงโมเซ็กซี่มาก โอ้โหพี่นิวไม่ได้เลยไลค์ทุกรูปทุกอัน หมกมุ่นเหลือเกิน ไม่ทันเขาจริงๆคนนี้
ลูกชิ้นไหมครับ ลูกชิ้นครับ ไม้ละ5 บาทครับผม ลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นจ้า
ขายยังไงจ๊ะ
รับอะไรดีครับ ไม้ละ5 บาทครับผม
เอาอันนี้สองไม้ แล้วก็เอาอันนี้ไม้หนึ่ง โอ๊ย
พอดีรีบอะค่ะ ขอซื้อก่อนแล้วกันนะคะ เอานี่
นี่ ชนคนอื่นเขาแล้วไม่รู้จักขอโทษ ยังจะมาแซงคิวกันอีกเหรอ
แซงคิวแค่นิดเดียวอะมันไม่เสียเวลามากนะหรอกค่ะ เร็วสิสองไม้ เฮ้ย
โทษเลยจ้ะ เอาเท่านั้นแหละ
อะไรของเธอเนี่ย
ก็ทำให้รู้ไง ว่าการถูกชนกลับมันเป็นยังไง
ได้ จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวฉันเอา
เร็วสิ
นี่ ทำอะไรของเธอเนี่ย
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันรีบ
รีบแค่ไหนอะก็รู้จักมารยาทบ้างนะ ให้เขาไปก่อนเลย ฉันไม่อยากจะยืนเสวนากับคนแบบนี้นานๆ
อย่าทะเลาะกันครับ เอาอะไรนะ
เร็วๆสองไม้เนี่ย นี่ก็ช้าจังเลย
ขายวันแรก
นี่ก็อะไรก็ไม่รู้ แซงไม่แซงหน่อยเป็นอยู่
เดี๋ยววันนี้เรามีนัดสัมภาษณ์ ช่วยด้วยค่ะค่ะช่วยด้วยค่ะโจรขโมยของฉันค่ะช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ขโมยเหรอ เฮ้ยไปไหนอ่ะ เออนี่กระเป๋าคุณป่ะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณถ้าไม่ใช่คุณ ต้องแย่แน่เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คือคราวหลังก็ระวังหน่อยนะครับแถวนี้โจรมันเยอะครับ
ขอบคุณจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
แล้ว นี่คุณจะไปที่ไหนอะคะ
ผมกำลังไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทข้างหน้าเนี่ยครับ
อ๋อ งั้นไปพร้อมฉันไหมคะฉันก็จะไปบริษัทนั้นพอดี
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวไปพร้อมกันนะคะ
อ่ะได้ครับ ข้างหน้านะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงฉันต้องขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้
ไม่เป็นไรครับยินดีครับ
ค่ะเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
เชิญครับ โอ้
ทำไมเพิ่งมาเนี่ยมันใกล้ถึงเวลาแล้วนะ
พอดีมีเรื่องนิดหน่อยอะ
นี่แล้วนั่นใครอ่ะ ใช่ญาติที่นายบอกว่าทำงานที่นี่หรือเปล่าแล้วเขาทำตำแหน่งอะไรอ่ะ
เออผู้หญิงคนเมื่อกี้เหรอ ฉันเพิ่งรู้จักกับเขาเมื่อกี้นี่เองน่าจะเป็นพนักงานที่ทำงานที่นี่อ่ะ
เหรอ ว่าไป นึกว่าญาตินาย
ทำไมเหรอ
ก็เมื่อเช้าอะสิฉันไปเจอยายคนนี้ที่ร้านขายลูกชิ้นน่ะก็แค่ขอซื้อก่อนนิดเดียวเองอะทำไมเป็นอารมณ์เสียไม่พอใจใส่ฉันโธ่ ก็นึกว่าใหญ่โตมาจากไหนที่แท้ก็เป็นแค่พนักงานบริษัทกระจอกกระจอก เอ้ยแล้วนี่ญาตินายที่บอกว่าทำงานที่นี่อ่ะเขาอยู่ไหนเหรอฉันอยากจะไปสวัสดีเขาฝากเนื้อฝากตัวสักหน่อยอ่ะเผื่ออะไรมันจะง่ายขึ้นอ่ะ
อืม เห็นวันนี้เขาบอกว่าเขาป่วยอ่ะเขาคงไม่ได้มาแล้วอ่ะ ก็อย่างที่ฉันเคยบอกไว้อ่ะ แกไม่มีอำนาจที่จะให้ใครเข้าทำงานได้หรอก
โอ้ย ก็ไม่แน่หรอก เผลอๆเขาอาจจะฝากนายทำงานที่นี่ไปเรียบร้อยแล้วก็ได้ใครจะไปรู้วะ
อืม
อุ๊ยถึงเวลาแล้วไปเข้าห้องสัมภาษณ์กันไป
ไปดิ
นายคงมั่นใจมากเลยใช่ไหม ว่าตัวเองจะได้ทำงานที่นี่แน่
อืม ยังไงก็หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกันนะ
ๆอ๋อนี่อย่าทำเป็นโลกสวยหน่อยเลย ยังไงอ่ะนายก็ได้ทำงานที่นี่แน่ๆอยู่แล้วแหละเพราะว่านายอ่ะมีญาติอยู่ที่นี่ และยิ่งถ้าผลประกาศออกมาว่านายได้งานที่นี่จริงๆอ่ะนะ นั่นก็แปลว่าบริษัทเนี้ยเขาชอบเด็กเส้นมากกว่าคนที่ทำงานเก่งๆอย่างฉัน
เฮ้ย
ไม่ต้องทำมาเป็นถอนหายใจเลยนะ สบายใจได้เลยนายอ่ะ
เอาน่า ยังไงบริษัทเขาก็รับเพิ่มสองตำแหน่ง หนึ่งในนั้นก็มีคนเก่งๆอย่างเธอ น่าจะได้อยู่แล้วแหละ
ขอโทษให้รอนานนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ นี่เธอ
สวัสดีค่ะคุณวาวา สวัสดีค่ะคุณต้น ดิฉันเพลงขวัญนะคะ เป็นคนที่จะมาแจ้งผลการสัมภาษณ์งานในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าการทำงานในตำแหน่งนี้เนี่ยต้องอาศัยทักษะความสามารถพอสมควรเลย และคุณทั้งสองคนนะคะก็มีคุณสมบัติตรงตามบริบทค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องการมากกว่าความสามารถนะคะก็คือใจบริการค่ะ เพราะว่างานของเรานะคะทำเกี่ยวกับการบริการ ซึ่งผลการสัมภาษณ์ในวันนี้เนี่ย มีเพียงคนเดียวที่ผ่านค่ะ นั่นก็คือ คุณต้นค่ะ ยินดีด้วยนะคะคุณต้นทางเรารับคุณเข้าทำงานค่ะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากครับ
นั่นไง ว่าแล้ว สุดท้ายก็ต้องเอาเส้นสายตัวเองทำงานอยู่ดี
ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าการสัมภาษณ์งานในครั้งนี้เนี่ย ไม่เกี่ยวกับเส้นสายแน่นอนค่ะ เราแค่ต้องการคนที่มีความสามารถ และใจบริการจริงๆค่ะ ซึ่งคุณวาวาคะวันนี้ คุณยังกล้าแซงคิวคนอื่นด้วยเหตุผลส่วนตัวของคุณเอง โดยที่ไม่ได้สนใจผู้อื่นเลย ทัศนคติแบบนี้นะคะ ทางเราไม่สามารถร่วมงานด้วยได้จริงๆค่ะ อ๋อ หากในอนาคตนะคะคุณคิดว่าคุณสมบัติของคุณพร้อมแล้ว ก็สามารถกลับมาสมัครงานใหม่ได้นะคะ บริษัทเรายินดีให้โอกาสค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะคุณต้นเออ คุณต้นสะดวก เริ่มงานวันที่1เนาะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันที่1เนี่ยคุณต้นก็มาเริ่มงานที่นี่ได้เลยนะคะ